สวัสดีครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์นะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินมาเลาะย่านเกษตรศาสตร์ไปสะพานใหม่นะครับ มาดูในแนวเรื่องตึกแถวแล้วก็อาคารพาณิชย์ว่าเป็นยังไงกันบ้าง หมดยุคกันหรือยัง เริ่มสตาร์ทตั้งแต่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ก็ ตรงกันมาเรื่อยๆบนถนนพหลโยธินนะครับ ช่วงต้นๆนะครับ ฝั่งทางด้านขวาไอ้ซ้ายมือเนี่ยจะเป็นในแนวของหน่วยงานราชการนะครับ ตั้งแต่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สาธิตเกษตร แล้วก็จะเป็นกรมป่าไม้นะครับ ตรงนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องราวของหน่วยงานของทางราชการนะครับ เนี่ย กรมป่าไม้หลังจากถึงเลยกรมป่าไม้มานิดนึงก็จะเป็นในเรื่องของตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ ให้เห็นกันบ้างนะครับ ตรงนี้ ทางด้านฝั่งขวามือก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นหน่วยงานราชการเช่นเดียวกันนะฮะไม่จะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานทางทหาร แล้วก็โรงเรียนสารวิทยาพวกนี้ ก็จะ ค่อนข้างที่จะ ตึกแถวน้อยหน่อยนะครับ แต่ถ้าตรงนี้ฝั่งขวามือก็จะมี ให้เห็นกันบ้างนะครับ ตึกแถวแล้วก็อาคารพาณิชย์ยังเปิดกันตามปกตินะครับ แต่ก็ปิดก็มีนะครับ เท่าเท่าที่ดูเนี่ยที่ผ่านๆมาก็ ห้าสิบห้าสิบแหละทั้งเปิดทั้งปิด แล้วก็จะเนี่ยคอนโดขึ้นมาหนึ่งตึกนะครับ ตรงนี้ อ่าจะเป็นในเรื่องของคอนโดแถบเอแล้วก็จะเป็นอีกตึกที่เห็นเนี่ยก็จะ คอนโดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือสามารถที่จริงตรงนี้เยอะนะครับคอนโด อันนี้ข้ามสะพานไปนิดนึงก่อนนะครับ ตรงนี้ค่อย คุยต่ออ่าตรงนี้ ก็จะเป็นในแนว คอนโดมิเนียม โรงแรม แล้วก็ จะเป็นฝั่งขวามือมหาวิทยาลัยนะครับศรีปทุมตรงนั้น แล้วก็ราบสิบเอ็ดนะครับ เป็นหน่วยงานราชการทางทหาร เป็นหน่วยงานราชการ ก็จะมามาดูฝั่งทางด้านซ้ายมือดีกว่านะครับ จะมีในเรื่องทำมาค้าขายหรือว่าตึกแถวอาคารพาณิชย์ อย่างที่ผ่านมาก็มีแทรกนะกรมที่ดินสำนักงานเขตบางเขนเมื่อสักครู่ผ่านมา ก็เจอตึกแถวแล้วหลังจากนั้นก็มาเจอในแนวตึกแถวแล้วก็อาคารพาณิชย์ เนี่ยตรงนี้ ก็จะ ลงอุโมงค์นะครับ ตรงนี้เพราะว่า ไม่ได้มีอะไร ตึกแถวหรือว่าอะไรก็จะหมด เขตนะครับ ไม่ค่อยมีให้เห็นแล้วก็ ในด้านฝั่งขวามือก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็น หน่วยงานบรรเทาสาธารณภัยสาธารณภัย แล้วก็มี สำนักงานเขตบางเขน นะครับ ที่เห็นนะครับตรงนั้นก็จะไม่มีตึกแถวเห็นแต่ต้นไม้อย่างนั้นนะแต่ก็จะมามีตึกแถวในฝั่ง ทางด้านซ้ายมือเป็นหลักนะครับนะตามแนวนี้เลยนะครับ เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางด้านซ้ายมือส่วนขวามือก็เหมือนที่เกริ่นแหละ หน่วยงาน ราชการจะเยอะนะครับจะเป็นถ้า ราบสิบเอ็ด แล้วก็บรรเทาสาธารณภัยกรม ควบคุมโรคติดต่อสำนักงานเขตบางเขน นะฮะส่วนซ้ายมือก็วัดพระศรีมหาธาตุ ตรงทางด้านซ้ายมือเป็นสถานีสองสถานีอยู่ด้วยกันนะครับสถานีรถไฟสายสีชมพูแล้วก็ อีกชั้นหนึ่งเป็นชั้นบนก็เป็นสถานีรถไฟสายสีเขียวนะครับตรงนั้นก็เรียกสถานี วัดพระศรีนะครับ โอเคหลังจากนั้นแอดมินก็ ขึ้นมาจากอุโมงค์เนี่ยในแนวนี้เนี่ยก็จะมี ตึกแถวน้อยกว่า ตึกสูงแล้วนะครับตรงนี้ คอนโดมิเนียมตึกสูงๆค่อนข้างจะมาสร้างกัน แน่นเอียดเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวาที่ เลยแนวของหน่วยงานราชการมีหน่วยงานราชการเช่นเดียวกันนะครับฝั่งนี้ นะฮะฝั่งขวามือนะครับแต่ก็มีเห็นมีอยู่หน่วยงานหนึ่ง หลังจากนั้นก็จะเป็นในแนวของตึกแถวอาคารพาณิชย์แล้วก็คอนโดมิเนียม ส่วนฝั่งซ้ายมือไม่มียิ่ง คอนโดยิ่งมีการก่อสร้างกันแบบตลอดเลยนะครับตรงนี้แทบจะ นี่มาเห็นแทบทุกซอยนะเมื่อสักครู่นี้เห็นธงสีแดง เรียวปิวสวัยกันก็มีการเกิดการขายนะครับอุโมงค์ไอคอนโด แล้วก็จะ ตรงมาเรื่อยๆอีกตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับฝั่งทางด้านซ้ายมือก็จะมี แนวก่อสร้างเนี่ยที่เห็นปลิวสวัยอย่างนั้นก็ มีการก่อสร้างเนี่ยตรงนี้ก็เปิดให้มีการจอง คอนโดมิเนียมนะก็มีการก่อสร้างเสร็จแล้วก็มีกำลังก่อสร้างก็มีขวามือเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีการทั้งก่อสร้างแล้วก็ทั้งคอนโดที่เสร็จเรียบร้อยนะครับตรงนั้น ตรงนี้ก็มีรถติดนิดหน่อยนะครับตรงนี้ในช่วงนี้เพราะว่า ด้านหน้ามันจะเป็นทาง ทางตัดใหม่นะครับเทพรักษ์ นะฮะตรงนั้น ก็ทำให้รถติดปกติช่วงนี้ก็ติดกันอยู่ประจำอยู่แล้วนะครับถนน ช่วงจาก สะพานใหม่เนี่ยจะเข้าสะพานใหม่ไป สู่ตลาดยิ่งเจริญแล้วก็ถ้าเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นถนนเทพรักษ์เนี่ยยิ่งตอนนี้มีการก่อสร้างถนนอยู่นี่ก็ ก็ทำให้ติดกันเนี่ยแต่ถ้าในเรื่องของฝั่งขวามือไอ้ซ้ายมือเนี่ย ก็เริ่มมีการก่อสร้างอีกหลายๆตึกหลายๆคอนโด ตลอดเลยนะครับตรงนี้อันนี้ น่าจะ ห้า สี่ ห้า หกนั่นแหละนะครับตึกสูงๆเนี่ย ทำมาตลอดทั้งแนวนะครับฝั่งซ้ายมือฝั่งขวามือก็ไม่เบานะครับเริ่มมีการทั้งมีการก่อสร้างทั้งเป็นคอนโดที่เสร็จนะฮะตรงนี้ถนนเทพรักษ์กำลังก่อสร้าง ก็เลยมีให้รถติดให้เจอบ่อยๆแหละถึงไม่มีการก่อสร้างก็ติดแหละช่วงนี้เพราะช่วง ไม่แน่ใจนะเพราะว่าชุมชนขนาดใหญ่มากๆทั้งสองฝากฝั่งเนี่ยก็เลยทำให้รถติด อันนี้ก็เลย มาตรง ถนนเทพรักษ์แยกเทพรักษ์ก็ จะเข้าสู่สะพานใหม่เขตสะพานใหม่นะตรงนี้แนวตลาด ยิ่งเจริญนะครับก็ เดินทางมาถึงตรงนี้ก็ แอดมินก็จะ ขอจบคลิปนะครับตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้นี่ตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ยัง แน่นเอียดเลยนะครับยังเต็มกันอยู่ ช่วงตลาดยิ่งเจริญ หรือช่วงหลังจากเทพรัตน์เทพรักษ์มาตรงนี้นะครับ สถานี รถไฟสถานีสะพานใหม่นะครับครับคลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ย่านเกษตรศาสตร์มาสะพานใหม่ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะติดตามและรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ